ครับก็สวัสดียังผู้ชมคนนะครับเนาะเจอกันครับผมกับ PotaePUF แคสเรียนเกมมิ่งครับกับเกมที่ผมนะ Dead Space 2 นะฮะโอเค กระจกยิงไม่ได้นะฮะแค่กระจกล้างครับผมอ่ะไปต่อกันไปต่อดีกว่าครับเนาะ ครับ เดี๋ยวจุด save ผมก็จะพักเบรกนะฮะโอเค โอ้เดี๋ยวฟังอู้เชี่ย เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยว อู้เชี่ยร้อนว่ะแป๊บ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 นะฮะผมจะตั้งค่านิดหน่อยนะโอเคเดี๋ยว นิดนึง กีมีเทคนิคนะฮะโอเคสักครู่นะฮะโอเค มาครับผมไปดีกว่าฮะ โอ้เชี่ยโอ้ my god ตายสัก ไอ้เหี้ย โอ้ยขอโหนดจุดอันหนึ่งนะฮะโอเค โอ้เขาตายกูก็กระทืบสิครับ อะไรกระทืบสุดหัวหลุดนะฮะ หัว โอ้โห กระทืบไปเลยไอ้เหี้ยตายซะ ครับขึ้นลิฟต์นะฮะโอเคครับไปดีกว่า เนี่ยฉากในเกมค่อนข้างจะหลอนพอสมควรนะฮะโอเคไปดีกว่าฮะ อู้ชิ เฮ้ยวะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
Oh, hey, hey.
โอ้เชี่ย โอ้ กำเลยครับคือลิฟต์ใหม่เอาจะลงลิฟต์นะฮะ
Isaac! Isaac, over here!
โอ้เชี่ย เดี๋ยว นะ
Who are you?
It's the drugs, Isaac. They gave us drugs to make us forget. But it's all coming.
I don't know what you're talking about. Why are you calling me?
Isaac! Isaac, look out!
โอ้เชี่ย โอ้นัดเดียวจอดไอ้สัส เต็ม เขียนอีกกูชกหัวหลุด ซะ จับหัวมาแปะครับ มาไปดีกว่านะฮะทางไหนวะ ดูนะ ทางนี้ก่อนนะฮะ มีอะไรฮะ บอกตรงว่าเกมที่ร้อนนะฮะบอกตรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่ทราบนะฮะ ของกูเต็มว่ะเดี๋ยวนะ อะไรนะโอเคนะฮะ โอ้ย โอ้ย อีตายไอ้เหี้ย หัวไปไหนวะหัวนี่โอเคไอ้เหี้ยสยองผู้หญิงนะครับมาบหัวแบะ สยองมาซัด คือทีนึง ใจยังเหี้ยนะฮะ โอเค ไปต่อทางนู้นนะฮะ มนุษย์ไปทางนี้ครับ โอ้ ตายแท้กาก กระทืบซ้ำอีกที นะไป นิดนึงขออภัยนะเฮ้ยเดี๋ยวละ หัวหลุดเฮดช็อตไอ้แฮกก็ทืบซ้ำดีครับ เต็มนะ เดี๋ยวจับหัวในหัว หัว ไปไกลดิ โอ้โหเสียบคากู และอี ตายสกากไปนะฮะโอเคไปดีกว่ากระทืบซ้ำไอ้เหี้ยมา เต็มนะ โอ้เชี่ย อยู่นี่หยุด เอาแล้วมากับความมืดเลยครับมาแล้วครับ นัดเดียวจบกระทืบซัดตาย เฮดช็อตนัดเดียวฮะล่วงครับ มีไหมมีไหมมาดิ อุ้ยมาละ ตายครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยสลอนหมดไอ้เอ้ย หยุดมันสักบาป นี่เหี้ยแม่ง รายเดิมนะฮะโอเครายการไม่ได้ใช้นะขอไปด้วยสะใจกระทืบนี่แหละไอ้สัตว์นี่กูก็กระทืบเละไอ้ห่าไปดีกว่าฮะ เสียเวลามากแล้ว นะครับ ยาไอ้เนี้ย เรียกว่ายาอะไรอ่ะ อย่าทำอะไรไปเรื่อยนะฮะ สูนมันไปสุญญากาศเจอเข้าไปคือตายอย่างเดียวนะฮะโอเค ไปดีกว่าฮะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเอาไปข้างนอกกันฮะตอนนี้ไฟไหม้นะฮะภายในนะตรงนี้ โอเคครับไปดีกว่าฮะโอเค ที่เราอยู่นี้ไม่ได้อยู่บนโลกนะฮะขออภัยด้วย ที่ที่หนึ่งนะครับ ไปกันฮะ ตืบดีฮะอยากจะทำสะใจ หัวหลุด โอ้ เอาหัวมาแปะครับป่ะ เด็กล็อกนะฮะโอเค พอเข้าลิฟต์นะโอเค ไม่พอใจฮะสะใจ ล็อกครับเนาะไปดิมาฮะโอเคครับไปต่อดีกว่า โอเคครับ แต่ท่านไฮนะฮะ comfortable living with solution นะฮะ
There are necromorphs everywhere. Is the entire sprawl infected? How'd this happen? The marker was destroyed, Daina. I destroyed it.
You destroyed a marker, Isaac. Tiedemann built another one.
On this station? Why?
It's powerful alien technology. Tiedemann wants that power. Get to the tram. It'll take you to the Cassini Tower's tram station.
Daina?
ไป
Damn it.
บอกให้ไปที่ รถยกนะฮะโอเคก่อนไปถึงจุด save นะฮะ เดี๋ยวก่อนไปกัน แป๊บแป๊บแป๊บก่อนไปก่อนไป ได้ยินเสียงคนร้องนะสักครู่นะฮะ โอเค save ก่อนเลยฮะจัดครับ มาครับใครร้องวะ เสียงเด็กร้องไห้ครับ ผิดนะฮะโอเค โอ้ เข้าตาให้ครับ หัวหลุดหัวก็จับหัวไว้จับ แหละครับไปดีกว่า โอ้ยเชี่ยไอ้สัตว์โอ้โห เฮ้ยตอนที่โอ้ยเหี้ยตกใจเลย หัวเนี่ยหัวเห็นหัวไปแวบหน่อยหัวนี่กว่า นู ดูหน้าไอ้เหี้ยไม่เห็นหน้าว่ะ ตายสิเหี้ยไปดีกว่าฮะเสียเวลามากละ ยา
Holy shit!
โอ้ยโอ้เชี่ย ตายสัตว์ นี่นะฮะ คนดูอีกนะฮะ อะไรวะ ไอที่ไททันนะโอเคครับไปดีกว่านะฮะ malfunction ครับ ตัวนี้จำได้จำได้มีจุดอ่อนนะมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้ หนึ่งตัวครับ ตายครับ หมดยังวะ ยังไม่หมดนะนี่คือการ transition อู้ชิ โอ้ชิตายกำเจ็บ เจ็บเบย เจ็บจุงเบยฮะไปไปนะฮะเสียเวลาหนักแล้ว โอเคฮะ กับพีนะโอเคครับ พุทธ โอ้เชี่ย เดี๋ยววะเฮ้ยอะไรวะ โอ้เชี่ย โอ้เชี่ย โอ้โห โอ้โห นี่ฮะถึงที่นี้ผมนะโอเค นี่นะฮะโอเค ผมใกล้จบด่านแล้วนะฮะ ขอเซิร์ชสำรวจนิดนึงนะฮะ ก็อาจเจอของดีนะฮะ เต็ม อะไรแฮกขอทิ้งนะฮะดิสการ์ดก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเอา ครับกระตุก เดี๋ยวสักครู่นะกระตุกนิดนึง เฮ้ย เป็นไงวะ แป๊บครับแป๊บกระตุกกระตุก เฮ้ยกระตุกปะ เย็นตายวะ กี้กระตุกขออภัยนะฮะผม ไม่รู้เกิดขึ้นกระตุกนะฮะ เชียนี่ก็ตายนะฮะ นัดเดียวจอดไอ้สัสตาย เอา บอกกูบอกว่ากูไม่ให้เก็บคือเสือกเก็บมานะฮะออกไปก่อน ไปแล้วโอเคไปต่อดีกว่า โอเคครับเวลาละ นะโอเค อะไรวะถึงเจอของนะขออย่าง ไปดีกว่าฮะ โอเคครับมาแฮกครับ โอเคครับมา ว่าแซดเดี๋ยวมันปิดอยู่ล็อกอยู่เดี๋ยว
Now approaching Cassini Please remain seated while
แล้วโอเคเสียมากพอนะฮะโอเคไปดีกว่า โอ้เชี่ย มาครับอ่ะ อรอนนะฮะ ที่จะจับวันนี้เขาหนีออกจากโรงพยาบาลนะฮะอย่าลืมนะว่าเขาต้องมีกัน ถึงให้ไวให้ไว เหยียบอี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  โอเคครับอ่ะ หัวหลุดประสัท โอ้เชี่ย โอ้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 ไม่ไม่ไม่ โอ้เชี่ย ว้าว มาสิครับเอาแล้วครับโอเค อีกอีก โอ้เชี่ยมาแล้วครับ โอ้มาไอ้สัตว์ตัวใหญ่ ล่วงแล้วหนีเร็วหนีแล้วเร็ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหจบแล้วครับเนาะ จบไปฮะ
Daina, I need a new route.
What happened? I thought we lost you.
โอเคครับ chapter 3ครับเนาะ
Unscheduled stop. Where am I?
How did you end up there? Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector.
โอเคครับ นี่คือ chapter ที่ 3ครับผมนะ
Damn it! Tiedemann has the signal again. Keep moving.
Okay.
You're very important to them, Isaac. Hold tight. I'll contact you soon.
โอเคครับ มา chapter 3ผมนะอันผมตัด part ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอไปใจหา save ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอหาของก่อน มันจะมีของแถวนี้นะ โอเคนะผมจะไปนะฮะ ตรงนี้กันเนาะ โอเคผมอ่ะเดี๋ยว save ผมนะครับคราวหน้าเจอกันครับผมมาแล้ว save ก่อน save ก่อน มา โอเคผมครับผมครับ part หน้าเจอกันครับผมวันนี้ไปครับผมสวัสดีครับ